Oh yeah, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now.
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ วันนี้อยู่กับไอซ์อีกแล้ว และก็มากับ
ฟ้องเองค่ะ
เราอยู่กันในช่วง
กูว่าแล้วมึงต้องขับ
กูว่าแล้วมึงต้องขั
นะคะ
บนี่ วันนี้น้องฟ้องพามาชมกับรถอะไรอีกแล้วครับ
โห คันนี้นะคะ สวยๆ งามๆ แบบนี้ก็มีนี่เลย Honda Civic FC นะคะ คันนี้ หนึ่งจุดแปด ตัว
อีแอล
อีแอล รถปี สองพันสิบหก นะคะพี่ไอซ์
เป็นตัวท็อปสุดของเราเลยนะครับเครื่อง
ใช่ค่ะ
หนึ่งจุดแปด แล้วก็สีมันเนี่ย
อ่ะฮะ
มันช่างแสบตาซะเหลือเกินนะ เพราะว่าแดดมันสะท้อนดูมากไม่ได้นะทุกคน
นะ
แต่ตัวรถเนี่ย บอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่เหมือนมันสวยอะ
มันเนียนมากอะคันนี้มัน มัน
มันมันลงตัวทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก้ใบนี้จริงๆ
มันน่าใช <laughs>
อ่ะดูจากด้านหน้าเห็นไหม
อ่ะ มาเริ่มด้านหน้าก่อนเลยค่ะพี่ไอซ์
ดีไซน์ของเขาก็แบบ clean clean นะครับ ป้ายทะเบียนนี้เนี่ย ป้ายทะเบียนพิษณุโลกใช่ไหม เปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้นะครับ
ใช่เดี๋ยวจะการเปลี่ยนให้ค่ะ
ถ้าจัดไฟแนนซ์ที่กรุงเทพเราจัดการเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ เป็นป้ายกรุงเทพเลย
ถูกต้อง
แล้วก็ดูความลงตัวของเขาดูฝั่งนู้นเลยฟ้องเป็นไง
อ่ะมาฝั่งฟ้องนี่นู
โอ้โห
ล็อกของเขานะคะ
จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยนะฮะ
อ่ะ แต่ว่าแม็กของเขาอาจจะมีนิดหน่อย เดี๋ยวตรงนี้จัดการปรับสภาพให้นะคะ
จัดการปรับสภาพให้นะครับ เอาให้ใหม่กิ๊กไปเลยนะทุกคนอ่ะ
Okay.
นะ
ดูมาด้านข้าง
ตรงนี้ก็มีเป็นไฟเลี้ยวไฟกระจกให้นะคะ
ไฟเลี้ยวไฟกระจกมีมาให้นะฮะ แล้วก็เปิดมาดูซิรถเป็นยังไง
โอเค
สวยไหมอ่ะ
ติ้งติ้งติ้งอ่านี่เลยของเขาเป็น
นี่ดูแผงประตูดิ โอ้โห ฟิล์มเพิ่งติดมาใหม่หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ห้ามเปิดนะ ห้ามเปิดนะ
โอ้โห เพิ่งติดฟิล์มให้ใหม่ด้วยนะแล้วก็อ่ะดูซอกหัวนงหัวน็อต
ฟิล์ม ต้อง โอ้โห
โอ้รอยเม็ดอาร์คเป็นไง
สวยงาม เนี่ยดูรถต้องดูแบบนี้เลยค่ะทุกคน
โอ้โห อ่ะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะ ดูแบบนี้แล้วสบายใจเลยใช่ไหมแล้วก็ดูแผงประตูฝั่งนี้เป็นไง
ใช่
clean เหมือนกันไหมสะอาดเหมือนกันไหมโอ้โห ความสวยของเขานั้น หาที่ติไม่ได้เลยจริงๆ อ่ะดูรอยเม็ดอาร์คเป็นไง นี่เม็ดอาร์คฮอนด้านะครับ ชัดเจนนะครับ ซอกต่างๆเดิมๆนะครับทุกคน รถสีขาวอาจจะเห็นเม็ดอาร์คค่อนข้างยากนะ แต่เราดูให้แล้วเราคัดให้แล้วครับ ทุกคนสบายใจได้นะ อ่ะด้านท้าย
ด้านท้ายนี่เลยเอกลักษณ์ Civic เอฟ ซีไฟ
นี่ ไฟมันจะเป็นคล้ายๆแบบรูปตัว C นะ
ใช่แล้ว อุ้ยพี่ไอ้แต่คันนี้มีทั้งเซ็นเซอร์และกล้องถอยมาให้ด้วยนะ
โอ้โห ได้ทั้งเซ็นเซอร์ได้ทั้งกล้องนะครับสำหรับเจ้าคันนี้มีสปอยเลอร์มาให้ด้วย
อ่าใช่ มีสปอยเลอร์ให้ดูทรงสปอร์ต
อ่ะ ลองเปิดท้ายดูเป็นยังไงปั๊บ
เปิดท้าย
นี่
อ
โอ้โห้ฐานรองมีมาให้นะครับ แล้วก็ซอกรถเนี่ย
ดูซอกในกันค่ะ
เดิมๆนะครับ ซอกรถเดิมๆเลย รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาจากทางด้านท้ายแน่นอนนะครับ ทางร้านเราเล่นแต่รถสวยๆนะทุกคน อ่ะ
มาดูอุปกรณ์กัน
ดู อุปกรณ์ยางอะไหล่โอ้โหยังอยู่ครบนะครับ
ยังอยู่ครบยางยังไม่ได้ใช้เลย
นี่อุปกรณ์ยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบไป ไล่ไปแผงประตูฝั่งนู้นกันเป็นยังไง
อ่ะ มาดูฝั่งฟองแต่เขาไม่มีกันสาดมาให้นะคะ ตรงนี้
ก็เน้นคลีนเนาะ
ที่จับก็เป็นแบบโครเมียมเพราะมันเป็นตัว อี แอล ไง
อืม
อ่ะ เปิดเข้ามาดูแผงประตูของเขานี่เลย โอ้โห ตัดด้วยสี อันนี้มันสีออกเทาๆนะ สวยงามค่ะ ตรงนี้ไม่ไม่ได้มีแบบว่าแตกๆหักๆหรือบุบนะคะ มาดูเม็ดอาร์คกัน โอ้โห ไล่เลยทุกคน สวยทุกจุด คันนี้บอกเลย ใครได้ไปนี่คุ้มมากๆนะคะราคานี่แบบ
คุ้มมาก
เดี๋ยวไปบอก เดี๋ยวไปบอก
อ่า
อ่ะดูฝั่งพี่ไอซ์
เดี๋ยวเราสรุปให้ฟังนะ อ่ะ
ค่ะ
ดูแผงประตูฝั่งนี้เป็นไง โอ้โห แล้วก็นี่กุญแจเขามีให้ครบสองดอกเลยนะครับทุกคน
จะมีสองดอก
อ่าผลเอ่อไอ้นี่เป็นไง เม็ดอาร์ค โอ้โห ชัดเจนครับ เห็นแบบนี้ทั้งสี่บานแล้วสบายใจว่ารถของเราไม่เคยพลิกคว่ำมาแน่นอน
ค่ะ
และอยากจะให้ดูอีกอย่างหนึ่ง
ลอง
ลองมองไปไกลๆมุมนู้นดิ เนี่ย แล้วลองดูตัวรถนะ จะเห็นแบบว่า โอ้โห มันช่างลงตัวอะไรขนาดนี้ครับ Civic FC ของเราคันนี้อ๋อ
ขายเท่าไหร่เนี่ยบอกเขาไปเขาอยากรู้แล้ว
เขาอยากรู้เหรอ
ใช่
อยากรู้จริงๆหรือเปล่าเนี่ยรถสวยๆแบบเนี้ย
อยากรู้
อ๋อ คันนี้ก็ราคาเบาๆครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะทุกคน ผ่อนเดือนละประมาณหนึ่งหมื่นประมาณนี้เองอ่าใช่ค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้แหละ ไม่เกินนี้ไป เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันว่ามันเป็นยังไงนะอ่ะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้
โอเค ตามมา
เปิดห้องเครื่องโอ้โห
ช่องแวบ
ดูรถดิทุกคน รอยสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะ มันติดไว้เฉยๆนะ <laughs> ใครไม่รู้ว่าแปะเล่นนะทุกคน ดูดิ ใช้จนแบบบาร์โค้ดเขาลอกหมดแล้วอะสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะนะครับทุกคน
<laughs>
รอยเหรียญบาทชัดเจนนะครับ หัวน็อตเป็นไง รถเดิมนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมา หัวน็อตเดิมๆ ซอกต่างๆ เดิมๆเลยครับ นี่ไล่มาซีลต่างๆ จากโรงงานนะ จากป้ายแดงจากศูนย์เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะ อ่ะ รถคานหน้าสติกเกอร์เห็นไหมชัดเจน รอยเม็ดอาร์คคานหน้าชัดเจนนะครับ ไล่ไปฝั่งนู้นเป็นไง
มาฝั่งของฟองนะคะ นี่เริ่มจากตรงนี้เลยอ่าหัวน็อตนะคะ สวยงามค่ะ ไม่มีการแกะแงะแคะแน่นอนนะคะ ไล่มาเลยนี่เลยของเรานะคะ เดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะ ห้องเครื่องไม่มีเขม่าดำไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมานะคะ ก็
อืม
สภาพนี้กับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พี่ไอซ์
โคตรบอกว่าคุ้มมากอ่ะ
คุ้มมากที่สำคัญก็ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ค่าภาษี พรบส่งมอบรถฟรี เอาอะไรอีกดีอะ
เอามันมันฟรีให้ทุกอย่างแล้วอ่ะบางทีลูกค้าหลายท่านถามว่าของแถมเราโปรโมชั่นเราเป็นอะไร
มันฟรีทุกอย่างแล้วอะ
เราจะบอกอย่างนี้
อ่าฮะ
โปรโมชั่นของร้านเราครับคือการดูแลรถของเราเนี่ย
ค่ะ
จะให้เหมือนใหม่ที่สุด
ให้ ใช่ลูกค้าก็จะดีๆเลย
เก็บทุกจุด ลูกค้าตำหนิบอกว่าเนี่ยมีรอยสะเก็ดหินนิดนึงเก็บให้พี่ได้ไหมเอาจัดให้ครับ เก็บให้
เขาบอกฟรีมันเก่าอ่ะ
Okay.
ฟิล์มมันเก่า
เสร็จแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้ครับอันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะขอบยางขอบยางประตูมันดูเสื่อมนะ
ขอบยางประตูมันเสื่อมใช่ไหม เอาจัดการเปลี่ยนใหม่ให้
เอาจัดการให้ โอ้โห
เราดูแลให้แบบนี้ทุกคน แล้วก็มีการรับประกันหลังการขายให้อีก
ค่ะ ต้อง
อ่ะ ในราคา หก แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คือเบ็ดเสร็จราคานี้ทั้งหมดไม่มีบวกเพิ่มแล้ว
อ่ะไม่มีบวกเพิ่ม ต้องค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูออปชั่นภายในกันบ้างดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอากาศเริ่มร้อนเหงื่อเริ่มตกแล้วนะฮะอ่ะไปเดี๋ยวไปดูภายในกันอ่ะเข้ามาภายใน
ไปภายในกัน อ่ะ เข้ามาภายในมาของดูของฟ้องก่อนเป็นห้องผู้โดยสาร
เบาะหนังเนาะ
เบาะหนังค่ะตรงนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำให้ Honda Civic ก็ค่อนข้างกว้างภายในอ่ะกว้างมากนะคะ
อืม
ข้างบนก็สะอาดค่ะเป็นกำมะหยี่ไม่สกปรกเลยทีนี้เราก็ดูได้เลยว่ารถคันนี้ เอ่อคนเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะคะไม่ได้ปล่อยให้รถสกปรกเลย
อืม เบาะไม่ขาดเลยเนาะ
เบาะไม่ขาดไม่ยับค่ะปกติเบาะหนังถ้าใช้งานเยอะๆอ่ะขาดแตกนะคะ
อืม
อ่ะ ส่วนของฟองก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันออปชั่นน่าจะเยอะ
อ่ะด้านหน้าฝั่งไอซ์นะครับทุกคน
ค่ะ
ของไอซ์ตอนนี้ก็เบาะก็จะเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนี่พับปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีที่วางแขนให้ตรงนี้สามารถเก็บของได้กระจุกกระจิกเห็นไหมเราก็เก็บของใส่ของไว้อยู่มีที่วางแก้วน้ำให้สองใบอ่ะ ค่านั่งการขับขี่ก็ถือว่าค่อนข้างสบายมากทุกคนเกียร์แผงเกียร์อยู่ตรงนี้มีที่วางของอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หน้าจอเขาเนี่ยจะมีกล้องถอยให้ด้วยนะ นี่เป็นไงนี่เห็นไหมกล้องถอยนี่เลี้ยวตามพวงมาลัยนะพวงมาลัยเราตรงมันก็จะตรงแต่พวงมาลัยเราเลี้ยวปั๊บมันก็จะเลี้ยวนี่เป็นไงความฉลาดของเขาอ่าปรับได้สามระดับด้วยนะครับนี่ปรับได้สามระดับเลยโอเคสำหรับกล้องถอยนะแล้วก็หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วแต่เรื่องหนึ่งคันเนี้ยที่มันพิเศษกว่าคันอื่นๆคืออะไรรู้ไหมเขา
Okay.
ยังไงคะ
ได้เครื่องเสียงเว้ย
จริงเหรอ
เครื่องเสียงที่เขาไปใส่ซับไปเปลี่ยนดอกลำโพงมาแล้วดูฟังเสียงนะ นี่ปรับเบสตรงนี้
เออเบสเขาดีมากอะ
เนาะ
ค่ะ
เนี่ยเราสามารถปรับเบสได้อ่อนแข็งของเบสได้เลย อ่ะประมาณนี้นะคร่าวๆนะแค่ลำโพงก็กินขาดแล้วแค่แค่ลำโพงก็คุ้มราคาตัวรถแล้วใช่ไหมเท่านั้นยังไม่พอทุกคนนี่ดูเลขไมล์
ถูกต้องค่ะ เลขไมล์เท่าไหร่แสนเหรอ
เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น กิโล
โอ้โห ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะไมล์แปดหมื่นอะ
อันนี้รถปีสิบแปดนะ
รถปีสิบหก
เออรถปีสิบหก เลขไมล์แปดหมื่นโลโอ้ยสิบหก
ใช่
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองรถหกปี
หกปี ถือว่าใช้งานน้อยมากๆใช่ค่ะ
ปกติต้องใช้ประมาณแสนสองได้แล้วนะ แต่อันนี้ใช้แค่ แปดหมื่น โลถือว่าใช้น้อยมากๆเลยนะทุกคนโอ้โหสุดยอดอะแล้วตอนนี้ลูกค้าไอก็โทรตามอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมต้องมาถ่ายคลิปรีวิวให้ลูกค้าของไอชมก่อนนะโอเคก็เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าว่า
เราไปลองขับกันเถอะพี่ไอ โอเค
สมรรถนะการขับขี่เป็นยังไงครับกันครับก็คันนี้รูปรูปร่างภายนอกของเขานี่ก็คือดูสวยแล้ว
ใช่
แม็กเมิกอะไรนี่คือพร้อม
พร้อมเวอร์
จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
มาดูการขับขี่กันเป็นยังไงอันนี้ เจ็ดสิบกิโลแปดสิบกิโลพวงมาลัยเป็นไงนี่ตรงนะครับ
เฮ้ยเออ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 
พวงมาลัยตรงนะแต่ถนนมันเบี้ยวไง
โอเค
โอเค อ่ะอัตราลงอัตราเร่งแล้วก็เสียงดนตรีนี่ก็คือเพราะนะเนี่ย
เสียงเบสดีมาก
เสียงเบสดีก็คอไปเบาๆแล้วกันนะระหว่าง ทดลองขับไป เพราะเหมือนใช้ชีวิตจริงๆเลย
อืม
ขับคันนี้ในชีวิตประจำวันเลยรู้สึกไงว่าโอ้ย เท่เหลือเกิน
คนขับอะต้องเอาคนขับคนขับรู้สึกไง
ขับรู้สึกสบาย
คนนั่งก็สบาย
นั่งสบาย แอร์เย็นฉ่ำ
ใช่
รถคันนี้สีแดงวะสั้น
อย่าบูบี้
อ่ะไป ขับก็เบาะเป็นไงอ่ะ ท่านั่ง perfect ไหม
ได้ดี
ดีใช่ไหม
นั่งกันสี่คนก็ไม่รู้สึกว่าอืดโห Honda Civic มัน
ก็คือ
หา
Civic อะเนาะ
ที่ติไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
เรามาทดลองขับให้รู้ว่าเอ้ยเนี่ยมันขับใช้งานได้ปกตินะมันไม่มี
มันไม่มีเสียงอ่า
ไฟคงไฟโชว์ไม่มีเสียงกอกแกกๆนะเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวอัตราเร่งก็เหยียบมาเหยียบมาตลอด ก็นี่แหละครับขับได้ในชีวิตประจำวันทุกวันนะ อันนี้เป็นแบบระบบประหยัดน้ำมันด้วยนะแบบเปิดกัญชาไว้
อ๋อไอ้นี่เหรอ
อืม slow life แล้วเวลา Civic อะเวลาเขากระแทกเบรกใช่ปะไฟฉุกเฉินเขาจะติดอัตโนมัติเลยนะ
จริงเหรอ
อยากลองไหมล่ะ
ลองเอาดิ
กระแทกเลยนะมันต้องกระแทกแบบแรงๆไงนะ
เราต้องกระแทกกับอะไร
เหมือนเรา เบรกเบรกเบรกอะ
เบรกกระทันหัน
เออเบรกกระทันหันน่ะ
อ่าฮะ
แล้วไฟเขาก็จะโชว์อัตโนมัติเลย
ได้
แต่เราก็ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ไงเพราะว่ากลัวข้างหลังเรามันทะลุออกไปข้างหน้ากันอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> ก็ดูดิอัตราเร่งก็มาเดี๋ยวดูตีโค้งข้างหน้าให้ดูว่าช่วงล่างเขาเป็นยังไง firm ไหม
โอเค
คันนี้แต่รู้สึกที่เหยียบมาก็ไม่มีเสียงช่วงล่างแบบดังขึ้นมาเลยนะ
อือฮึ
แบบเจอลูกระนาดพวงมาลัยก็ไม่ได้สั่นนะก็ยังนิ่งกริบอยู่เลยนะ อ่า อันนี้ไปแบบเบาๆก่อน เลขไมล์แปดหมื่นโลเองคันนี้ก็รถถือว่ายังใหม่อยู่เนาะ
ใช่
ภายในก็ยังสดอยู่เลยไม่มีร่องรอยของการแตกหรือฉีกขาดนะ
เบาะหนังไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มียับ
ดูดูดิดูดิดูดิมาเว้ยเหยียบมาเหยียบมาเลยเว้ย
อุ้ยคืนนี้ก็แรงนะ โอเคโอ้ city city ไปไปไป
อันนี้ด้วยความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเข้าโค้ง
หกสิบกิโลอ่ะฮะ
โอ้โหนิ่งกริบ
เออ
โอ้โห ดูดิปั๊บล็อกตรงโอ้โห
น่า
ช่วงล่าง confirm ครับคันนี้ โอ้โห แล้วดูดิ
ถนนก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะตรงเนี้ย
เออเนี่ยปกติเจอลูกระนาดอย่างนี้คือแบบมันจะต้องสะเทือนถึงถึงถึงพวงมาลัยนะถ้าเป็นรถที่แบบช่วงล่างไม่ค่อยดีอะด้วยเนี้ยนิ่งกริบครับนิ่ง
สั่น อ่ะฮะ
ถือว่า firm มากคันนี้นะไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่าคันนี้มันน่าใช้มากน้อยแค่ไหนนะทุกคน
โอเค ไปกัน
ไปเลย
เมื่อกี้
หลังจากไปลองขับเป็นไงบ้าง
โอ้โห Civic เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วไม่มีที่ติเลยค่ะคันนี้ก็คือ
อืม ช่วงล่างถือว่า firm มากนิ่งกริบ
ดีมาก ใช่
แล้วก็อัตราเร่งนี่คือแบบปูดปาดปูดปาดเลยนะ
เมื่อกี้ลองแบบว่าลองเหยียบเหยียบเบรกเบรกก็ถือว่าพวงมาลัยก็ไม่ได้แบบว่าสั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อ่า
ถนนเราก็ไม่ได้ว่าจะดีนะตรงนี้
เออแล้วเวลาเหมือนเราเราความรู้สึกว่าเราใช้งานชีวิตประจำวัน
อ่ะฮะ
ได้เสียงดนตรีเพราะๆเสียงเบสดุบๆนี่แบบโอ้โหแล้ว
ใช่
Civic ขับทางไกลได้สบาย
สบายอยู่แล้ว
ขับทางไกลสามสี่ ชั่วโมงนี่คือแบบฟังเพลงฟินๆนี่แบบโอ้โหโยกไม่มีหลับว่ะบอกเลย
<laughs>
โอเคก็สำหรับเจ้า
ค่ะ
Civic FC คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด E E E L
ใช่ใช่ ใช่
E E เฉยเลย
อีแอล
หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันสิบหก
ค่ะ
ราคาที่เราเปิดขาย
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบส่งมอบรถฟรีถึงที่บ้านนะคะ อยู่ที่ไหนไม่สำคัญเลยอันนี้ฟองเน้นย้ำทุกคลิปนะคะ จะอยู่จังหวัดไหนเหนือใต้ออกตกภาคไหนได้หมดนะคะ เพราะว่าเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงที่บ้านเลยนะคะ เพียงแค่จองออนไลน์ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครสนใจคันนี้หรือว่าอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติม สามารถติดต่อหาฟองได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง สาม สาม ห้า หก หนึ่ง ค่ะ
หรือจะติดต่อส่วนตัวหาไอซ์นะครับ ก็ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า สาม แปด ห้า เจ็ด นะครับ รับโทรศัพท์ตลอดเวลานะครับทุกคน
อ่ะฮะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากดูเป็นรถ เอส ยู วี กระบะ หรือว่าเป็นตัว Eco Car เล็กๆ อยากผ่อนสบายๆนะคะ สามารถนี่เลย เข้าหาเพจร้านเรารถมือสองฟรีดาวอัมโฮมคาร์นะคะ
ฟรีดาวอัมโฮมคาร์
ที่สำคัญนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางช่อง YouTube ของเรา กูว่าแล้วมึงต้องขับด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ฟ้องกับพี่ไอซ์ขอตัวไปลองขับอีกรอบนึงดีกว่าติดใจเมื่อกี้ <laughs> ใช่
จิตใจเสียงเสียงดนตรีข้างใน <laughs> บ๊ายบาย
โอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบาย